ได้มาแล้วนะคะ นี่เลย เม็ดเล็กๆเขียวๆนะคะ ก็มีความฝาดนิดๆนะคะ แล้วก็ สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะ Thai Herb at Home มาแล้วนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับพืชชนิดหนึ่งนะคะ ที่คนเหนือนะคะ นิยมนำเอามาใส่ในแกงเห็ดนะคะทำให้รสชาติเปรี้ยวหน่อยๆนะคะ แล้วก็มีความกลมกล่อมมากๆนะคะ จะเป็นต้นอะไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมไปพร้อมๆกันนะคะแล้วก็ใครนะคะที่เข้ามาติดตามชมกันแล้วยังไม่ได้กดติดตาม Subscribe นะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe ช่องด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ติดตามชมผลงานของเราไปอย่างตลอดต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน Thai Herb at Home ของเราด้วยนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็ไปติดตามชมต้นไม้พืชชนิดนั้นนะคะ นั่นก็คือต้นมะเม่าหรือหมากเม่านะคะ ไปติดตามชมรายละเอียดกันได้เลยค่ะ เพื่อนๆคะ และนี่ก็คือต้นหมากเม่าหรือต้นมะเม่านะคะ ที่คนเหนือชอบเอาไปใส่ในแกงเห็ดนะคะ ที่ทำให้รสชาติของแกงเห็ดนั้นมีความเปรี้ยว แล้วก็มีความอร่อยกลมกล่อมนั่นเองนะคะ โอเค เรามาทำความรู้จักกับมะเม่าหรือหมากเม่านะคะ เป็นผลไม้ที่มีคุณค่าทางโภชนาการที่หลากหลายนะคะ โดยผลมะเม่าสุกนะคะ จะมีสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายหลากหลายชนิดเลยนะคะ เช่นกรดอะมิโนที่ร่างกายต้องการนะคะ จะมีมากถึง 18 ชนิดเลยนะคะ จากทั้งหมดที่ร่างกายต้องการคืออยู่ที่ 20 ชนิดนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีแคลเซียมเหล็กสังกะสี และวิตามินต่างๆนะคะ ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเราค่ะ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีนะคะ แล้วก็ยังมีสรรพคุณเป็นยาสมุนไพรที่ช่วยรักษาอาการต่างๆอีกด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่าสรรพคุณของมะเม่าไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแยกเป็นส่วนๆให้เห็นกันชัดๆนะคะเพื่อนๆ ในส่วนของผลสุกนะคะ จะมีสารแอนโทไซยานินค่ะ ที่ต่อต้านอนุมูลอิสระได้นะคะ ช่วยป้องกันมะเร็ง ช่วยกำจัดสารพิษออกจากร่างกายนะคะ และยังช่วยชะลอความแก่ชราได้อีกด้วยค่ะ ผลสุกของมะเม่านะคะ จะมีสรรพคุณช่วยฟอกโลหิตนะคะ โดยผลสุกค่ะจะมีสรรพคุณที่ช่วยขับเสมหะ และก็ยังช่วยบำรุงสายตาเป็นยาระบายอีกด้วยนะคะ ที่บ้านของมนนะคะ ยังไม่สุกเลยนะคะ เพื่อนๆยังเป็นสีเขียวแน่นๆกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมสีเขียวนี้ดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆ สักลูกหนึ่งนะคะ ได้มาแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ เห็นเล็กๆเขียวๆนะคะ ก็มีความฝาดนิดๆนะคะ แล้วก็ หอมความเป็นมะเม่านะคะ คล้ายๆกับเราเคี้ยวใบไม้หอมๆนะคะ เพื่อนๆ อร่อยดีเหมือนกันนะคะ เรามาฟังในส่วนของสรรพคุณมะเม่ากันต่อเลยนะคะ รสฝาดของผลมะเม่าสุกค่ะ จะมีสารฟลาโวนอยด์นะคะ ซึ่งคุณสมบัติช่วยในการยับยั้งนะคะ ไม่ให้ผนังหลอดเลือดเสื่อมหรือเปราะง่ายค่ะ รสขมของมะเม่าจะมีสารแทนนินค่ะ ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยให้เกล็ดเลือดจับตัวกันน้อยลงนะคะ จึงมีส่วนช่วยในเรื่องของการป้องกันโรคหัวใจล้มเหลวนั่นเองค่ะ ทั้ง 5 ส่วนของมะเม่านะคะ ใช้ต้มดื่มเป็นประจำนะคะ ถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะได้ค่ะ นั่นก็คือผลรากต้นใบและดอกนั่นเองนะคะ น้ำมะเม่าสกัดเข้มข้น ใช้เป็นอาหารบำรุงสุขภาพได้ดีค่ะ เหมือนน้ำลูกพรุนสกัดเข้มข้นนะคะ จะมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างมากเลยค่ะ และยังช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ทำให้ผิวพรรณสดใสอ่อนเยาว์ มะเม่ามีศักยภาพในการช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันค่ะ และยังมีฤทธิ์ต้านเชื้อ HIV อีกด้วยนะคะ ในส่วนของต้นและรากของมะเม่านั้นนะคะ มีสรรพคุณคือช่วยขับปัสสาวะ ช่วยแก้มดลูกพิการ ช่วยแก้มดลูกอักเสบช้ำบวมนั่นเองนะคะ ช่วยแก้อาการตกขาวของสตรี ช่วยขับน้ำคาวปลา ช่วยบำรุงไตค่ะ ช่วยแก้เส้น ช่วยแก้กระษัยนะคะ ช่วยขับโลหิต เอ็นพิการ ช่วยแก้และบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายได้ด้วยนะคะ นี่ก็คือในส่วนของต้นและรากของมะเม่าค่ะเพื่อนๆ ต่อมานะคะ มาฟังสรรพคุณในส่วนของใบกันค่ะ ใบมะเม่านะคะ เมื่อนำไปอังไฟแล้วนำมาประคบ สามารถใช้รักษาอาการฟกช้ำดำเขียวได้ค่ะ นำมาตำใช้พอกรักษาแผลฝีหนองได้นะคะ ประโยชน์ของมะเม่านะคะ ผลสุกใช้รับประทานเป็นผลไม้ได้นะคะ หรือจะนำมาทำเป็นส้มตำมะเม่าก็ได้เช่นกันค่ะ ยอดอ่อนของมะเม่านะคะ ใช้รับประทานเป็นผักสดได้ค่ะ สามารถนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายอย่างนะคะ เช่นแยมน้ำผลไม้ หรือนำไปทำเป็นไวน์เกรดคุณภาพสูงเป็นต้นค่ะ น้ำหมักเม่าหรือน้ำคั้นที่ได้มาจากผลมะเม่าสุก สามารถนำไปทำเป็นสีผสมอาหารได้นะคะ โดยจะให้เป็นสีม่วงเข้ม แถมยังปลอดภัยต่อผู้บริโภคอีกด้วยค่ะ เนื้อไม้ของต้นมะเม่าสามารถนำมาใช้เป็นที่อยู่อาศัยหรือทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้นะคะ ต้นนี้ยังเล็กอยู่นะคะเพื่อนๆ ยังไม่สามารถนำเอาไปทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้นะคะ พระสงฆ์ในแถบเทือกเขาภูพานค่ะ ใช้เป็นน้ำปานะมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลกันแล้วนะคะ ประโยชน์ของมะเม่าอย่างอื่นก็เช่น การปลูกเป็นไม้ประดับหรือใช้ปลูกเพื่อเป็นร่มเงาได้นะคะ เราต้องบำรุงเขาต่อไปนะคะสำหรับต้นนี้นะคะ เพราะว่ายังเล็กอยู่นะคะ แต่ก็ออกลูกมาให้เราเห็นกันแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงแล้วถ้ามีโอกาสได้เห็นผลสุกของมะเม่าหรือหมากเม่านะคะ เดี๋ยวก็จะนำมาให้เพื่อนๆชมกันนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมและติดตามกันนะคะเพื่อนๆ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก medthai.com ค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆคะ ก็ได้รู้จักในส่วนของสรรพคุณ แล้วก็ได้รู้จักหน้าตาของมะเม่าหรือหมากเม่ากันไปแล้วนะคะ ยังไงแล้วนะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe ช่อง Thai Herb at Home ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้เยี่ยมชมผลงานของเราไปอย่างตลอดต่อเนื่องนะคะ แล้วก็มาเป็นกำลังใจกับทางทีมงานของ Thai Herb at Home ของเราด้วยค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปกับคลิปนี้แล้วนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ